คราวนี้ไปดูสถานการณ์ในสหรัฐอเมริกากันหน่อยนะคะ กับการเมืองของสหรัฐอเมริกา ซึ่งตอนนี้เนี่ยว่าที่ประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาคนใหม่โจไบเดนเขาเตรียมที่จะเปิดเผยรายชื่อครม.ชุดแรกของเขาออกมาแล้ว วันนี้เราน่าจะเห็นรายชื่อว่าใครจะทำหน้าที่อะไรบ้างนะคะ ในขณะเดียวกันก็มีการพูดถึงเรื่องของการจัดพิธีสาบานตนเข้ารับตำแหน่งประธานาธิบดีที่จะมีขึ้นในวันที่ ยี่สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ ว่าจะมีการลดขนาดจำนวนของพิธีให้เล็กลง เพื่อที่จะสืบเนื่องและสอดคล้องกันกับการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า นั่นเองนะคะ โดยนายรอน เคลน ผู้ที่นายโจไบเดนว่าที่ประธานาธิบดีคนใหม่ของสหรัฐ วางตัวให้เป็นหัวหน้าคณะเจ้าหน้าที่ของทำเนียบขาว เป็นผู้ที่ให้ข้อมูลกับผู้สื่อข่าวนะคะว่าไบเดนได้ประกาศรายชื่อผู้ที่จะดำรงตำแหน่งต่างๆในทำเนียบขาวออกมาแล้วบางส่วนค่ะและจะได้เห็นรายชื่อคณะรัฐมนตรีกลุ่มแรกในวันนี้แต่ว่าเขาก็ยังไม่ยอมเปิดเผยรายชื่อเป็นรายละเอียดออกมาแต่อย่างใดแต่ว่าก่อนหน้านี้เนี่ยสื่อต่างประเทศก็มีการรายงานข่าวนะคะว่าไบเดนได้เลือกรัฐมนตรีคลังไว้แล้วผู้ที่อยู่ในโผรัฐมนตรีคลังคนใหม่ของสหรัฐค่ะก็มีเจเนท เยเลนอดีตประธานธนาคารกลางสหรัฐรวมอยู่ด้วยซึ่งบรรดาพันธมิตรของไบเดนบอกเลยนะคะว่าเขาน่าจะเปิดเผยชื่อผู้ที่จะดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศได้ในสัปดาห์นี้เหมือนกันโดยมีการวางตัวแอนโทนี บลิงเคนอดีตนักการทูตให้เข้ารับตำแหน่งนี้ค่ะสำหรับนายบลิงเคนวัย ห้าสิบแปด ปีคนนี้นี่ถือว่าเป็นคนสนิทของไบเดนมานานแล้วนะคะเคยดำรงตำแหน่งหมายเลขสองในกระทรวงการต่างประเทศและเป็นรองที่ปรึกษาด้านความมั่นคงแห่งชาติในรัฐบาลของประธานาธิบดีบารักโอบามาซึ่งไบเดนเป็นรองประธานาธิบดีที่ผ่านมาเนี่ยบลิงเคนได้โน้มน้าวว่าสหรัฐจำเป็นต้องเป็นผู้นำที่แข็งขันของโลก มีส่วนร่วมกับพันธมิตรและต้องมองว่าประเทศที่พยายามขึ้นมามีบทบาททัดเทียมเช่นจีนคือผู้ที่ขัดผลประโยชน์ค่ะสำหรับพิธีสาบานตนเข้ารับตำแหน่งประธานาธิบดีคนใหม่และงานที่เกี่ยวข้องซึ่งปกติมักจะดึงดูดผู้คนจำนวนมากให้เดินทางไปยังกรุงวอชิงตันนั้นนายรอน เคลนบอกว่าจะยังคงดำเนินไปตามธรรมเนียมนะคะแต่ว่าจะมีการลดขนาดลงเพราะว่าหลายพื้นที่ของสหรัฐมีผู้ติดเชื้อและเสียชีวิตจากโควิด สิบเก้า เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วส่วนนายกรัฐมนตรีนิวซีแลนด์จาซินดา อาร์เดนก็ถือเป็นผู้นำระดับโลกคนล่าสุดเลยค่ะที่ได้ออกมาแสดงความยินดีกับว่าที่ประธานาธิบดีสหรัฐโจไบเดนหลังจากที่ประสบชัยชนะการเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐทางสำนักข่าว เอ พี ก็มีการรายงานจากกรุงเวลลิงตันประเทศนิวซีแลนด์นะคะว่าน้ำเสียงการสนทนาทางโทรศัพท์ระหว่างนายกรัฐมนตรีนิวซีแลนด์กับว่าที่ประธานาธิบดีสหรัฐเต็มไปด้วยไมตรีจิตอันอบอุ่นและไบเดนก็ได้กล่าวชื่นชมการรับมือกับโควิด สิบเก้า ของนิวซีแลนด์ค่ะท่านนายกรัฐมนตรีนิวซีแลนด์ก็บอกตอบกลับมาว่าจริงๆแล้วหลักการสำคัญของการรับมือของนิวซีแลนด์คือพื้นฐานเบื้องต้นไม่ว่าจะเป็นการตรวจคัดกรองหาเชื้อ ระบบติดตามตัวผู้สัมผัสติดต่อและการกักกันโรค ซึ่งก็กระทำไปภายในขอบเขตอาณาบริเวณของนิวซีแลนด์นั่นเองค่ะ นิวซีแลนด์นี่ต้องยอมรับนะคะว่าเขาประสบผลสำเร็จอย่างมากทีเดียว ในการควบคุมการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า ด้วยการใช้มาตรการล็อกดาวน์และปิดพรมแดนในช่วงเดือนมีนาคมที่ผ่านมา ซึ่งพบว่ามีเพียง ยี่สิบห้า คนเท่านั้นจากประชากรทั่วประเทศ ห้า ล้านคนเสียชีวิตจากโควิด สิบเก้า ค่ะ